สวัสดีค่ะ ในวันนี้หมอมินจะมาทำ pick a card นะคะทุกคน ในหัวข้อที่ว่าคุณกับเขาคนนั้นในวันนี้นะคะใครทุกข์ใจมากกว่ากันนะคะดวงที่แม่หมอจะทำ pick a card อยู่นี้นะคะ ดูได้ทุกเพศ ดูได้ทุกราศีเลยนะคะถึงแม้คุณจะเลือกกองก็ตามนะทุกคนทุกท่าน มันก็เป็นดวงโดยรวมอยู่ดี แม่หมอไม่สามารถไปดูตรงกับทุกคนทุกเรื่องราวได้ และอาชีพก็เหมือนกันนะคะทุกคนนะคะ ให้คุณฟังเป็นว่าเอ้ยเขาธาตุอะไร ราศีอะไร ใกล้หรือไกลนะคะ ตรงนี้แม่หมอไม่สามารถไปแจงเขาทำอาชีพอะไรทั้งหมดได้ เช่นขับรถสองแถวขับรถตุ๊กๆอย่างเงี้ย ถ้าอาชีพไปจอยอ่าไปไปแจกแจงไปซอยถี่ยิบลงไปอย่างเงี้ย มันก็จะกลายเป็นว่าเฮ้ยมานั่งบอกอาชีพทุกคนนะคะสามชั่วโมงก็ไม่จบอย่างนี้ แม่หมออยากให้คุณนะคะ ตรงนี้ดูเป็นพอสังเขปก็พอหมายถึงอาชีพนะคะ คุณอยู่ในสายงานเดียวกันไหม หรืออยู่ในบริษัทเดียวกันอย่างเงี้ยก็พอนะทุกท่าน แม่หมออยากให้คุณเลือกกองไพ่ค่ะ อันนี้กองหนึ่งนะคะทุกคน และอันนี้กองสองนะคะ ตรงนี้ทำจิตใจให้สงบนะคะอ่ะแม่หมอขออนุญาตเก็บกองสองเนาะนะคะ มาดูกองหนึ่งกัน คุณกับเขาคนนั้นในวันนี้นะคะ ใครทุกข์ใจมากกว่ากัน แม่หมอขอดูคุณก่อนนะคะ ว่าขอดูพลังงานคุณก่อนนะคะ ว่าคุณเป็นอย่างไร ในวันนี้เนาะนะคะ pick a card วันนี้วันเสาร์นะคะ ทุกคนวันเสาร์ที่ ยี่สิบเอ็ด แล้ว ใกล้จะสิ้นเดือนแล้วนะคะช่วงนี้ฝนตกนะคะ ถ้าบางพื้นที่น้ำยังท่วมอยู่นะคะ แม่หมอขอเอาใจช่วยนะคะ ตรงนี้นะควีนเหรียญใบแรกของคุณนะคะ คุณเห็นไหมคนคนหนึ่งนั่งมองเหรียญ เหรียญมันมีค่าเสมอทองนะคะ เหรียญทองเหรียญอะไรก็ตามที่เขามองอย่างนี้มันมีค่าเสมอ ถามว่าคุณคิดถึงไหม คุณก็คิดถึงแหละ แต่ถามว่าคุณต้องทำอะไรไหม แม่หมอว่าคุณไม่ทำอะไรแล้ว แต่ถ้าไปแจกแจงรายละเอียดนะที่ผ่านมา คุณบางท่านอาจจะบอกเออทำมาเยอะแล้วแม่หมอ ตอนนี้ฉันอยู่กับตัวเอง อยู่นิ่งๆดีกว่า เจ็บมาเยอะแล้วก็ได้นะคะ ตรงนี้ คุณนิ่งมากนะคะ ตรงนี้นะ กองหนึ่ง แปดดาบนะคะ ถามว่าเป็นยังไงบ้าง แน่นอนล่ะค่ะ มันอึดอัดเนาะที่ผ่านมา มันกดดันนะคะ มันไม่รู้จะขยับไปทางไหน มันไม่รู้จะทำยังไง ถามว่าคุณคิดถึงไหม แม่หมอก็ต้องตอบว่ายังคิดถึง แต่ไม่ได้แปลว่าเราจะกินไม่ได้นอนไม่หลับขนาดนั้น ชีวิตของคุณนะคะ แม่หมอว่าผ่านจุดนั้นมาแล้ว ถ้าท่านใดเลือกกองหนึ่ง คุณเคยอึดอัดกดดันกับสภาวะนี้ แต่ณตอนนี้เรานิ่งแล้ว เรากำลังก้าวไปสู่สิ่งที่เป็นอิสระ เหมือนหลุดนะคะ หลุดจากความทุกข์ใจเสียใจ ตอนนี้นะคะใช้ชีวิตแบบเออชิลๆแล้ว เริ่มสบายๆแล้วกับตัวเรา The Empress นะคะทุกคน อันนี้คนเกิดวันศุกร์ The Empress แน่นอนล่ะค่ะ สองใบเนี้ย แน่นอนล่ะ The Empress ผู้นี้คุณให้ความรัก ความใส่ใจ ความอบอุ่น ทำได้ดีที่สุดเท่าที่ใครคนหนึ่งจะทำมาหมดแล้ว นะคะรักเขาด้วยความรักด้วยความจริงใจ เป็นตัวแทนของคนที่ดูแลและใส่ใจ แต่เมื่อความรักมันไม่ได้เป็นอย่างที่เราคาดหวังในสิ่งที่เราทุ่มเท นะ The Empress ผู้นี้ก็จะนั่งบนบัลลังก์ของเราอย่างสง่างาม อย่างสวยงาม รักตัวเองเห็นคุณค่าของตัวเองมากขึ้นนะคะ The Chariot นะคะ อันนี้ชาวกรกฎบางคนคุยกับคนที่เดินทางบ่อย หรือคนที่อยู่ไกลได้ด้วยนะคะ ถ้าไม่อยู่ไกลก็ทำงานเกี่ยวกับรถพวกนี้ นะคะ ณ ตรงนี้แม่หมอว่า คุณพอละในความพยายามที่จะต้องตามผู้ใด คุณอยู่กับตัวเองดีกว่าค่ะ อยู่กับเพื่อนฝูงนะคะ ทำหน้าที่ของตัวเองอย่างนี้ดีกว่าค่ะ ที่ผ่านมาอาจจะเป็นเรื่องนะคะ เกี่ยวกับ สามเศร้าก็ได้ คุณก็เลยรู้สึกว่าเออคุณพอละ นะคะ แถมความรักที่ผ่านมาทำให้คุณกลายเป็นคนที่รู้สึกว่าเออเรามีกำแพงกับคนที่จะเข้ามา ความรักทำให้เราแม่หมอไม่ได้บอกคุณอยากโสดนะ หมายถึงว่าใครเข้ามา เราไม่ได้จะรักใครง่ายๆอ่ะ เราเริ่มมีกำแพงนะคะ ตรงนี้เพราะเราเจ็บมาเสียใจมาค่ะทุกคน บางคนคุยกับคนอายุน้อย คนที่แตกต่างนะคะ ตรงนี้ นะ เขาอาจจะยังรักอิสระไม่ได้อยากผูกพันกับเราไม่ได้มานึกถึงจิตใจเราก็ได้ นะคะ มาอีกหนึ่งใบแล้วกันเนาะ บางคนอาจจะยังแอบรอลึกๆ บางคนคุยกับคนทางไกล หรือสองไม้เท้า อาจจะอยู่ในสายงานเดียวกัน นะคะ ตรงนี้หรือในบริษัทกลุ่มก้อนเดียวกันก็ได้นะคะ ไม่ว่าคุณจะทำ นะคะอาชีพอะไรก็ตามเนาะ แม่หมอว่านะคะ อาชีพที่ สุจริตก็คือนะคะ ไม่ได้เบียดเบียนใคร ก็เป็นอาชีพที่มีเกียรติทุกคนนะคะ และสองไม้เท้าถือลูกโลกเนี่ยยังหมายถึงอาจคนไกลได้ด้วยนะทุกคน หรือสภาวะ ก็คือการรอที่ผ่านมา แต่ตอนนี้คุณเริ่มปล่อยวางเริ่มชิวๆละ มาก็ได้ไม่มาก็ช่าง ฉันเริ่มอยู่ได้ มาดูฝั่งเขากันบ้างค่ะทีนี้นะ มาดูฝั่งเขาคนนั้นนะคะ ราศีอะไรธาตุอะไรคนไก่หรือไกล เขาเป็นอย่างไรคะทุกคน คุณกับเขาคนนั้น ในวันนี้ใครทุกข์ใจมากกว่ากันนะคะ มาดูเนาะ The Empress นะคะ ตรงนี้ ถามว่าเขานึกถึงคุณไหมแม่หมอต้องตอบว่าเขาคิดถึงคุณนะ เพราะตะกี้คุณเพิ่งออกมา The Empress นะคะ The Tower คนเกิดวันอังคาร นั่น ณ ตอนนี้มันมันมีความรู้สึกพังแล้วค่ะ ใจพัง เสียความรู้สึกกันไป ไปโป๊ะแตกอะไรก็ตาม คิงถือถ้วย อันนี้ธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก <coughs> นะคะ ตรงนี้พ่อไม้แม่ไม้ก็ได้ นะคะ เขาคิดถึงคุณนะ คนคนนี้ เขาคิดถึงคุณ คิดถึง The Empress ผู้นี้ นะ สี่ดาบคือการนิ่ง การเงียบ แต่ทบทวนอะไรบางสิ่งบางอย่าง นะคะ ควีนถือไม้เท้า นะถ้าเขาไปดีลกับใครส่วนใหญ่ควีนถือไม้เท้ามันจะเป็นมักจะเป็นคนที่อยู่ในกลุ่มก้อนเครืองานสายเดียวกันหรือ ถึงจะทำงานอาชีพคนละสมมตินะคะถ้าเป็นบริษัทเดียวกันถ้าจะไปแจกแจงมันก็จะลง ลึกแล้วก็หยิบย่อยมันก็จะเยอะเกี่ยวกับอาชีพนะ ในบริษัทเดียวกันก็ได้นะบริษัทเดียวกันไม่จำเป็นต้องทำอาชีพเดียวกันบางคนเป็นนักการบัญชีบางท่านทำงานอาจจะเป็นการซ่อมบำรุงนะคะแต่ว่าเอาพอสังเกตคืออาจจะเป็นบริษัทเดียวกันหรือ ไม่ได้เป็นบริษัทเดียวกันแต่เป็นกลุ่มสายงาน ใกล้กันก็ได้ค่ะทุกคนควีนถือไม้เท้าส่วนใหญ่เป็นคนที่ไม่ได้นัดเดทออนไลน์ถ้าเขาไปดิวนะไปดิวคนใกล้ตัวแบบนั้นแหละค่ะแต่ว่ามันมันพังอ่ะแสดงว่ามันมีการโป๊แตกจับได้อะไรบางอย่าง นะคะ ไปคนไปคุยกับคนอายุน้อยก็ได้นะคะตรงนี้นะ ความรักตรงนี้แม่หมอว่าเขานึกถึงคุณอยู่หรือหกไม้เท้าเนี่ยเดินทางบ่อยก็ได้นะคะทุกคน นะคะรับราชการรัฐวิสาหกิจได้หมด สี่ไม้เท้า คุณกับเขาปิดกั้นกันไปนะบล็อกกันไปนะคะ ตรงนี้ Temperance นะคะอันนี้ชาวธนูลัคนาธนู คนเราบางคนอาจอายุแตกต่างกันหน้าตาทางสังคมความห่างไกลหรือต่างชาติต่างภาษา คนคนนี้แม่หมอว่าถ้าเขาไปดีลอะไรกับใครแม่หมอว่าเขาไม่ค่อยโอเคละมันเป็นเรื่องการทะเลาะกันขัดแย้งกันทัศนคติไม่ตรงกันคุยกับคนที่อายุน้อยเห็นไหมคะสามเหรียญ เขานึกถึงคุณนะอยากพูดอยากคุยกำลังสืบส่องคุณอาจจะสืบส่องถามข่าวเขาคุณอาจจะทางสายเพื่อน นะคะส่องทางคุณไม่ได้ส่องทางเพื่อนถามคุณไม่ได้โดยตรงก็ถามทางคนที่รู้จักคุณก็ได้ แต่ถ้าแม่หมอทายถ้าคุณเกี่ยวกับสามเศร้าเข้าไปดีลกับใครเนี่ยอาจจะไม่ใช่นัดเดทออนไลน์หรอกค่ะอาจจะเป็นคนใกล้ตัวอย่างที่แม่หมอพูดเห็นไหมคะดีลงาน นะคุยทางสายเพื่อนสายงานกลุ่มก้อนเนี่ยใกล้เคียงกัน นะคะ ตรงนี้ สิบไม้เท้าค่ะทุกคนคนนี้งานเยอะงานมากแบกอะไรหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง เป็นเจ้าของกิจการก็ได้แล้วก็นิ่งเงียบไป นะคะ เดอะซันนะคะคนเกิดวันอาทิตย์คนคนนี้ค่อนข้างโดดเด่นนะเป็นคนมีชื่อเสียง ชื่อเสียงมากชื่อเสียงน้อยก็แล้วแต่บุคคลนะคะบางคนก็สังคมอยู่ในกลุ่มเพื่อนก็เป็นคนที่โดดเด่น นะคะตรงนี้เป็นคนที่ ถ้าอายุเท่าคุณหรือมากกว่าก็น่าเด็กนะคะตรงนี้ ตัวเขาเป็นลักษณะที่มั่นใจในตัวเอง ห้าไม้เท้านะคะเป็นความขัดแย้ง ตรงนี้เป็นยังไงบ้างแม่หมอว่าเรื่องงานเขาก็หนัก ตรงนี้เขาอาจจะกำลังนอนน้อยพักผ่อนไม่สบายนะคะถ้าเขาไปดีลกับใครเขากำลังมีปัญหานะความยุ่งยาก วุ่นวายนะทุกคนสิบเหรียญ ตรงนี้ The Chariot นะคะแม่หมอว่า ให้การเดินทางขึ้นทั้งคู่เลยบางท่านอาจจะเป็นเรื่องปัญหาความขัดแย้งไม่เข้าใจตอนนี้เขาเป็นยังไงแม่หมอว่าเขาก็ไม่ได้มีความสุขความสบายใจนะคะ ตรงนี้ The Fool ตัวเขาก็ใช้ชีวิตเรื่อยเปื่อยไปเรื่อยๆมีคนคุยคนแอลแต่ถ้าถามว่าไปคุยกับใครแล้วเป็นยังไงแม่หมอว่ามันก็ไปไม่ได้มันมันมันเหมือนกำลังมีปัญหาไปไม่รอดนะคะทุกคนตรงนี้ เขาส่องคุณนะ แม่หมอเห็นหนึ่งเกี่ยวกับสามเศร้า แล้วเขาก็ดึงใครเข้ามาแล้วอย่างที่สองแม่หมอเห็นการขัดแย้งมีปัญหา หรือคนไกล เขาส่องคุณ ชีวิตเขาตอนนี้ก็เหมือนกันค่ะ ต่างมูฟออกมาแล้วใช้ชีวิตเรื่อยเรื่อยๆเปื่อยๆนะคะ ไปเรื่อยๆนะก็ใช้ชีวิตปกติถามว่าเป็นยังไงเอามาดูความรู้สึกเขาที่มีต่อคุณนะคะ มาดูความรู้สึกเขาที่มีต่อคุณนะ เป็นอย่างไร มาดูกันว่าเขาคิดยังไงกับคุณ กองหนึ่งนะคะ เขาคิดถึงคุณนะแม่หมออ่านไพ่สองรอบแล้วเนี่ยเขาคิดถึงคุณ นะคะ คนคนนี้เป็นคนค่อนข้าง ปากหวานนะทุกคนนะคะตรงนี้ ส่วนใจของของเขาก็ค่อนข้างนะคะหวั่นไหวง่ายถ้าเป็นคิงถ้วยนะเขาคิดถึงคุณเห็นไหมคะ The Empress คิดถึงคุณผู้หญิงหรือ <coughs> ถ้าตัวแทนผู้ชายเขาบอกคิดถึงคนที่ดีดีกว่าหมอแม่หมอไม่บอกเพศเดียวคิดถึงว่าตัวแทนคือคิดถึงคุณเพราะว่าคุณน่ารักคุณดีคุณใส่ใจคุณอบอุ่น ทั้งที่คุณสวยคุณหล่อคุณดูดีแต่คุณเป็นคนวางตัวดีใส่ใจเขา เขาก็รอนะทุกคนสองไม้เท้ารอคุยรอเคลียร์รอสื่อสาร นะคะ ถามว่าทุกข์ใจใครมากกว่ากันแม่หมอไม่ได้ว่า เขาทุกข์ใจอะไรนะแต่เขารอคุณมากกว่าเขาคิดถึงคุณอย่างนี้ดีกว่านะคะขึ้นมาสามใบเนาะอ่ะยังไม่เปิดเดี๋ยวเปิดต่อนะคะค่อยเปิดไปเนาะ เขาคิดถึงคุณมาก ยังมองเหรียญที่มีค่าคุณยังสำคัญต่อเขาอยู่นะสำหรับบางท่านนะคะรอ แต่เดทนะพิจิกลัคนาพิจิก แต่มันจบไปแล้วเขาก็คือยังมีความรู้สึกความหวังว่าเอ้ยคุณจะติดต่อมาหรือเราอาจจะได้เจอกันหรือได้คุยกัน นะเดทแปลว่าภาวะที่ห่างหรือจบความรักความสัมพันธ์นี้มีใครเดินออกมาจากความสัมพันธ์นะคะทุกคน นะคะมันมีความรู้สึกหนึ่งมันไม่เติมเต็มหรือคนที่ห่างไกลหรือเขาอาจจะคิดว่าเขาเองที่ทำให้คุณต้องเดินออกมาจากความสัมพันธ์นี้ เพราะไม่ได้เติมเต็มคุณใจลึกๆเขารอคุณมาง้อ แต่ถ้าคุณบอกเออเราไม่ง้อหรอกหมอ ไพ่ตรงนี้มันหมายถึงเขาอาจจะอยากมาง้อคุณก็ได้นะทุกคนแต่ว่ามันจบกันไปแล้วนะคะมันพังไปแล้ว ความรักครั้งนี้มันมีความรู้สึก มันไม่ชัดเจนในบางสิ่งบางอย่าง นะคะในความรักความสัมพันธ์ที่เขาอาจจะทำลับหลังคุณ นะคะหรือไม่ได้เล่าอะไรคุณฟังหมดหรือคุณไปโป๊ะแตกจับได้ เห็นไหมคะเขายังคงคิดถึงคุณอยู่นะคะในความรักความสัมพันธ์อยากคุยอยากเคลียร์ เด็กถือไม้เท้าอยากทักคุณมานะอยากทักอยากพูดอยากคุย นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างรอบตัวเขาเขารู้สึกว่ามันน่าเบื่อไปหมดเลยสิ่งที่เขารอคอยสิ่งที่เขาคิดสิ่งที่เขาหวังคือเขาก็คิดถึงคุณนะคะตรงนี้นะเขาก็เบื่อเบื่อเซ็งๆในสภาวะนี้เขาก็ไม่อยากได้อะไรใครเห็นไหมอ่ะ แม่หมอพูดเพิ่งจบ เขาทุกข์ใจนะคะมันเหมือนเขาว่ามันพังไปแล้วจะมาง้อกันมันจะต่อกันติดไหมมันจะเหมือนเดิมไหม นะคะ อืม มันคงจะยากที่จะเหมือนเดิมละค่ะ เขาฝันถึงคุณด้วยนะ หรือเขาอาจจะคิดว่าเออ หรือคุณไปคุยไปดิวกับคนใหม่ แต่ถ้าคุณบอกว่าเราไม่ได้คุยกับคนใหม่หรอกหมอ อันนี้มันเป็นความคิดของเขาเองก็ได้ว่าเฮ้ย นะ คุณคุยกับคนใหม่แล้วหรือยัง คุณอาจจะสวยดูดี หล่อ มีคนเข้ามา หรือที่ผ่านมาเขาอาจจะคิดว่าเขาเองต่างหากที่เป็นคนที่ทำให้คุณความรู้สึกคุณพัง คุยกับใครแอบทำอะไรลับหลังคุณจนมันมีเรื่องต้องจับได้โป๊แตก แล้วเขาก็คิดอีกนะคะ Queen of Swords นี่ธาตุลมนะ คุณไม่เอาเขาแล้วอ่ะ คุณน่าจะตัดเขาไปแล้ว ตัดจบเขาไปแล้ว นะคะ เขาสองจิตสองใจนะ ลังเลจะติดต่อมาหรือมาง้อคุณดี นะคะ กลัวคุณไม่เอา กลัวคุณไม่รับ หรือบางคนเป็นเรื่องอารมณ์เบี่ยงวีน ไม่เคยยอมรับผิดเลยนะคะ เขาบอกงี้นะ ตัวเขา ตอนนี้ก็ได้แต่อึดอัดแต่ทำอะไรไม่ได้ค่ะทุกคน กองหนึ่งนะ อยากคุยนะ เห็นไหม อยากคุย อยากพูด อยากสื่อสาร แต่ไม่กล้า กลัวคุณไม่เอา เออ ทำคุณเจ็บไว้เยอะอะค่ะ ไม่กล้ามาสู้หน้า แม่หมอขอไพ่แนะนำกองหนึ่งนะ นะคะ ว่าเขาอยากบอกอะไรคุณทีเนี้ย สุดท้ายแล้วเขาอยากบอกอะไรคุณกองหนึ่ง คุณเป็นคนที่ดีที่สุดเลยค่ะ แม่แม่หมอไม่รู้คุณขอพรอะไรไว้ด้วย นะคะ ก่อนหน้านี้เป็นคิงถ้วยค่ะ อันนี้เป็นควีน แปลว่าการห่างกันออกมาหรืออะไรที่จบมันหมายถึงไม่ไม่ใช่ไม่รู้สึกนะคะ เขาคิดถึงมาก นะคะ อันนี้ธาตุไฟเมษสิงหโน ใจลึกๆล่ะ เขาอยาก take action นะ บางคนคุยกับคนทางไกลไหม ให้เราแฟน อันนี้ชาวพฤษภลัคนาพฤษภ แม่หมอว่าเขาอาจจะไปมูมาไปขอพรมา ถ้าคุณคือใช่ก็ขอให้ได้กลับมา แม่หมอว่าเขายังคิดถึงคุณอยู่ สิบดาบ ถ้าเขาไม่สบายก็แปลว่าเขาทำคุณเจ็บไว้เยอะอะ ทำพังขนาดเนี้ย นะ เนี่ยจริงด้วยค่ะ ทำพังขนาดเนี้ย ไม่ แม่หมอว่าคิดถึง รอ รอนะคะ รอโอกาส รอจังหวะ กำลังพินิจพิเคราะห์อยู่ที่จริงเขาอยากไปต่อนะทุกคน แต่มันพังน่ะ นะ ด้วยตัวเขาเองเขาชอบเอาชนะคุณนะคะ ชอบเอาชนะ มีอีโก้ มีทิฐินะคะ แถมอาจจะแบบไม่ได้ชัดเจนกับคุณตั้งแต่แรกหรือเจ้าชู้ก็ได้ ควีนถือไม้เท้า ใจลึกๆคนนี้เขาก็อยากวนกลับมาค่ะ ทุกคนอึดอัดแต่ทำอะไรไม่ได้ เพราะทำคุณเจ็บไว้เยอะไม่กล้า เขาโดดเดี่ยวมากนะ เขาเหงามาก ถ้าเป็นตัวเขาแม่หมอว่าตอนนี้นะคะ เขาได้รับบทเรียนอะไรหลายอย่างแล้วหนึ่ง โดนแทงข้างหลัง นะคะ ถ้า The Tower บวกห้าเหรียญ เหรียญก็คือเงินก็ได้ค่ะ แปลว่าทุกสิ่งทุกอย่างเป็นภาวะที่เขามีหนี้มีสิน นะหมุนเงินติ้วๆเลย ยังไม่พอนะ ภาวะหนี้สินที่เขาลงทุนอะไรบางสิ่งบางอย่าง ที่เขาเชื่อคนอื่น นะตรงนี้ทำความรักคุณพังได้ด้วย คิดถึงมาก คิดถึงคุณได้แต่โดดเดี่ยวและเหงา สูญเสียหลายๆสิ่งหลายๆอย่างถ้าเขาอยากบอกคุณ นะคะ ตรงนี้ก็ได้นะคะ เนี่ย แม่หมอว่าถ้าใจลึกๆอ่ะ เขาเหงาแล้วก็คิดถึงคุณมากแต่ทำอะไรไม่ได้เพราะพังเยอะส่วนตัวเขาก็ได้รับบทเรียนบางสิ่งบางอย่างนะทุกคนกรรมก็คือการกระทำ อ่ะมาดู กองสอง นะคะ มาดูกองที่สอง มาดูกองที่สองเปรียบเทียบกันนะคะว่าดูดูตัวคุณก่อนนะ ดูตัวของคุณก่อนว่าคุณเป็นอย่างไรตอนนี้นะคะ ใบแรกเลย แปดไม้เท้าคือการสื่อสารค่ะทุกคนใบแรกคือการคุณอาจจะเคยทักไปเคยติดต่อไปก็ได้นะคะ สิบไม้เท้านะคะตอนนี้งานเยอะงานมากนะ นะคะกองสองนี้งานเข้าแบกภาระเยอะหรือที่ผ่านมาคุณเป็นเดอะแบกกับคนความรักครั้งนี้ คุณเห็นไหมอันนี้คือบ้านอันนี้คือถนนความหมายของครูบาอาจารย์ที่ท่านเขียนไพ่ภาพคือ แน่นอนล่ะค่ะเวลามีความรักมันหมายถึงปลายทางที่เราอยากร่วมเดินทางกับคนนี้คุณก็เลยกลายเป็นว่าเฮ้ยฉันพยายามอยู่ฝ่ายเดียวหรือเปล่าหนักอยู่ฝ่ายเดียวไหม นะคะคิงเหรียญสภาวะนี้คุณบอกว่าคุณก็นิ่งละคุณก็พอละที่ผ่านมานะคุณน่าจะแบกอะไรมาเยอะแต่ถ้าช่วงนี้น่าจะงานเยอะคุณอาจจะคุยกับคนที่อายุน้อยก็ได้คนที่มีอีโก้ได้ด้วยนะคะทุกคน The Empress นะคะตรงนี้คนเกิดวันศุกร์ แม่หมอว่าคุณนิ่งเหมือนกันนะ คุณอยู่กับตัวเองคุณโฟกัสในสิ่งที่คุณควรทำ นะคะ ก้าวไม้เท้านะคะเราเสียใจเราเจ็บปวดมาเยอะนะกับความรักครั้งนี้นะคะ The Devil นะคะทุกคนบางท่านกองสองนี้เอาเรายังเอาเขาออกจากหัวไม่ได้ ยังคงคิดถึงนะ นะคะ ยังคงคิดถึงอยู่แต่ถามว่าทำอะไรไหมแม่หมอว่าไม่ได้ทำอะไร ไฮโลแฟนพฤษภลัคนาพฤษภคุณชอบสวดมนต์คุณชอบไหว้พระเนาะคนเราศีลไม่เสมอกันก็คบกันไม่ได้ค่ะทุกคนเห็นไหม Devil มารซาตาน Hierophant คือไพ่พระคือความหมายของหมอมินว่ายุคสมัยนี้ศีลจะเป็นตัวคัดกรอง คนที่ไม่ใช่ นะคะท่านจะนะคะผลักออกไป เพื่อให้เราได้แบบมีความสุขนะคะเพื่อให้เราได้รับสิ่งดีๆในอนาคตข้างหน้าเราอาจจะทุกข์และเสียใจในวันนี้ก็ได้แต่ว่าวันข้างหน้าเราอาจจะต้องดีกว่านี้ นะคะ เราคงจะเจอคนที่คู่ควรกับความรักที่ดีๆนะคะ สองไม้เท้าคุณอาจจะแอบรอ รออยู่ลึกๆนะคะรอเคลียร์รอคุยก็ได้นะรอว่ามันจะดีขึ้นคุณเคยรอแหละ นะคะตรงนี้ เจ็ดดาบ นะคะแม่หมอว่าความรักนี้มันเป็นความรักที่มันเสียใจกันไปมีคนทำอะไรลับหลังเรานะคะทุกคนตรงนี้ นะตรงนี้แม่หมอว่าคุณเคยติดต่อคุณเคยสื่อสารแล้วล่ะแล้วคุณก็เจ็บมากเพราะคุณเป็นเดมเพชรคือทุ่มเทมากนั่นเอง นะคะมาดูฝั่งเขากันบ้างนะทุกคนทุกท่าน เขาเป็นอย่างไร นะคะ เด็กถือเหรียญ คนคนนี้นะคะบางครั้งเข้าหาเขาเข้าหาคุณดูดีๆนะคะเพราะผลประโยชน์ก็ได้นะ นะคะ แม่หมอไม่ได้พูดทุกท่านที่มาดูว่าเฮ้ยอายุน้อยแล้วต้องเข้าหาเราผลประโยชน์มันไม่ใช่นะคะดูเป็นแนวทางมันไม่ใช่ดวงส่วนตัว ตรงนี้ แต่ที่แม่หมอบอกคือคุณก็สังเกตตัวเองว่าเฮ้ยจริงหรือเปล่าถ้ากลับมากับคุณก็มามีแต่ขอเงินขอทองช่วยให้ช่วยเหลือเกื้อกูลไม่มีใครรู้ดีกว่าตัวของเราแล้วค่ะ สี่ไม้เท้านะคะ ตรงนี้นะ คนคนนี้โฟกัสเรื่องหน้าที่การงานการประสบความสำเร็จ ของตัวเขา ไนท์ถือเหรียญอาจจะเป็นคนที่เดินทางบ่อยหรือทำงานเกี่ยวกับรถหรือไม่ก็คือคนทางไกลค่ะทุกคน สี่ไม้เท้าอาจจะเกี่ยวกับราชการนะคะตรงนี้นะ คืออย่างนี้นะคะเวลาแม่หมอพูดถึงอาชีพบางคนบอกบางช่องเขาจะไม่พูดเลยนะเพราะว่าบางคนบอกว่ามันจะเสียอรรถรส แต่ถ้าแม่หมอพูดคือพอสังเขปแม่หมอไม่สามารถไป พูดถึงรายละเอียดปลีกย่อยได้แม่หมอไม่ได้ว่าท่านใดนะคะคือสมมติถ้าอาชีพขับรถก็จะไป ไปซอยถี่ยิบลงรายละเอียดยิบย่อยขับรถอะไรแท็กซี่รถ มอเตอร์ไซค์รถอะไรนะคะให้คุณพอสังเกตว่าอาชีพอะไรสายเดียวกันหรือในบริษัทเดียวกัน อย่างนั้นราชการก็คือราชการทั้งหมดถ้าเป็น The World ขึ้นอาจจะเป็นคนไกลคนต่างชาติทำงานในองค์กรต่างประเทศอย่างนั้นให้คุณ พอสังเกตแบบนั้นนะคะ อ่าถ้าไปบอกอาชีพหมดมันจะยาวสามชั่วโมงไม่จบ นะคะบางคนจะบอกไม่ได้มาฟังแม่หมอไล่เรื่องอาชีพนะมามาฟังพลังงานไพ่คนคนนี้เขาเครียดนะคะทุกคนณตอนนี้เขาเครียดและคิดมาก คิดมากเรื่องการเงินการทองหรือกำลังโดดเดี่ยวและเหงา นะห้าเหรียญเนี่ยเขากำลังถูกทอดทิ้งก็ได้และโดดเดี่ยวและเหงามากหรือเสียเงิน เหน็บหนาวมากเลยตอนนี้เครียดนะคะตรงนี้ในสิ่งที่เขาลงทุนก็ได้นะ เด็กถือไม้เท้านะคะ ตรงนี้นะเขากำลังลงทุนอะไรบางสิ่งบางอย่างแล้วเสียเงินเสียใจเสียทรัพย์ หรือกำลังโดดเดี่ยวก็ได้ค่ะห้าเหรียญเนี่ยหนึ่งดาบ หนึ่งดาบนี่ธาตุลมตุลกุมเมถุนทำงานเกี่ยวกับลงตีเหล็กก็ได้ นะคะตรงนี้ หนึ่งดาบนะ ถือดาบอย่างเงี้ยอาจจะเป็นแพทย์เป็นหมอก็ได้นะคะผ่าตัดอย่างนี้นะ Queen of Swords แม่หมอว่าคุณกับเขาน่าจะมีเรื่องปัญหาความไม่เข้าใจความขัดแย้งแต่ถ้าเป็นฝั่งเขา นะคะ ถ้าเขาไปดีลกับใครนะแม่หมอว่าคนคนนี้เขากำลัง กำลังมีปัญหาขัดแย้งกับกลุ่มเพื่อนที่ลงทุนก็ได้ค่ะทุกคน นะคะสิบเหรียญเสียเงินก้อนใหญ่คนนี้มีเงินมีทองนะคะมีบ้านมีรถ นะคะแต่ว่าเป็นภาวะหนี้สิน นะคะตรงนี้ สองถ้วยค่ะตรงนี้ ถามว่าเขาคิดถึงคุณไหมเขาคิดถึง The Temperance นี่ธนูนะลัคนาธนูคนคนนี้อาจจะไปไปกลับกลับกับคุณอาจจะแตกต่างคุณบางคนอายุ หน้าตาทางสังคมความห่างไกลต่างชาติต่างภาษาก็ได้แต่ไม่ได้แปลว่าทั้งหมดที่หมอพูดนะคะคุณไปเอาว่า คุณต่างกันแบบไหนละกันนะคะ คนคนนี้นะ The Star นะคะชาวกุมลัคนากุม ถามว่าเขาสวยเขาหล่อไหม สวยค่ะ หล่อโดดเด่นเลยล่ะ The Star เนี่ย นะคะ The Chariot นะคะ การเดินทางขึ้น สามเหรียญนะคะกำลังสร้างเงินสร้างงาน ถ้าไปดีลกับใครก็คงดีลกับคนที่ ใกล้ตัว The High Priestess นะคะ คนคนนี้เขาค่อนข้างนะคะมีความลับเยอะค่ะทุกคน The Hermit เป็นสภาวะที่นิ่งเงียบทบทวนอะไรบางอย่าง อันนี้ชาวกันลัคนากันนะคะ ตรงนี้เป็นแพทย์หมอครูบาอาจารย์ได้หรือสายงานอาชีพใกล้ๆกัน นะคะ มาดูความรู้สึกเขาที่มีต่อคุณนะคะ ตรงนี้นะ คนคนนี้แม่หมอว่ากำลังโดดเดี่ยวหรือไม่ก็เสียเงินเสียทรัพย์ นะกำลังคิดทบทวนอะไรบางอย่างอยู่ บางครั้งคนที่ไว้ใจที่สุดคือทำให้เราเสียใจมากที่สุดก็ได้ค่ะทุกคน มาดูกันว่าเขาคิดยังไงกับคุณ ใช่คุณไหมตะกี้นะคะ สิบเหรียญเขานึกถึงสิ่งที่คุณเคยอบอุ่นและเติมเต็มให้เขาก็ได้นะคะ สิบถ้วยนะบางท่านอาจจะเป็นแฟนกันแล้วเป็นครอบครัวด้วยซ้ำ บางคนมีลูกด้วยกันอีกต่างหากนะคะ นะแต่ถ้าคุณไม่ได้มีตรงนี้แปลว่าคุณเขานึกถึงความอบอุ่นและคุณที่ใส่ใจเขาเติมเต็มให้เขาเขานึกถึงภาพที่มั่นคงกับคุณนั่นแหละค่ะ แน่นอนละค่ะความรักความสัมพันธ์ที่คุณเป็นเดอะแบกเขารู้ว่าคุณเหนื่อยเพื่อเขา หนักเพื่อเขามาตลอดเลยนะคะเพิ่งรู้เหรอคะ ใช่ไหม <laughs> เอ่อ The Moon นะคะแม่หมอว่าคนคนนี้ค่อนข้างเสียใจนะทุกข์ใจสับสน The Moon ชาวมีนลัคนามีคนเกิดวันจันทร์ นะ The Judgment นะคะ เขาเหมือนเขาอยากรื้อฟื้นบางอย่างกับคุณ คนคนนี้ได้รับผลการกระทำของตัวเองแล้วนะคะ โดนหลอกโดนโกงอะไรก็ช่าง หกไม้เท้านะคะ เขาอยากเดินหน้ากับคุณ คุณคือชัยชนะและความสำเร็จของเขาแหละ นะคะ The High Priestess นะคะ ความรักความสัมพันธ์นี้ ถ้าเราไปเจอคนที่มีเจ้าของแล้วเราถอยออกมานะ ไม่ว่าเขาจะคิดถึงเราแค่ไหนก็ตาม นะทุกคนคนที่ใช่ต้องมาในเวลาที่ใช่เท่านั้น แต่ถ้าคุณบอกว่าเออใช่คุณมาก่อนเป็นแฟนเป็นครอบครัว แปลว่าความลับตรงนี้นะคะ แม่หมอบอกเลยว่าเขา เขารู้นะคะ ว่าเรารู้แล้ว ตรงนี้นะคะ แม่หมอบอกเลยว่าเขาเขาไม่น่าทำอย่างนี้เขาคงคิด และสภาวะนี้คือคือคุณก็นิ่งเงียบไปเหมือนกัน เมื่อก่อนคุณเคยทักไปทักทาย action ก่อนตลอด เขาคิดถึงคุณนะ คิดถึงเรื่องราวเก่าๆ เรื่องราวเดิมๆนะคะ เขาก็ส่องคุณแหละ คิดถึง ใจลึกๆอะอยากกลับมา คิงถ้วยนะคะพ่อไม้แม่ไม้ก็ได้นะ คนคนนี้เขาถือคุณไว้ในมือหนึ่งเดียวด้วยนะ เขาคิดถึงคุณ นี่แหละมีคนอยากกลับมาเคลียร์ใจเคลียร์ปัญหาอยากกลับมานะคะชัดเจนนะคุณนะ เคลียร์ใจหมายถึงจะไปต่อหรือพอแค่นี้ก็ได้คืออยากคุยอยากเคลียร์นะคะทุกคน สภาวะนี้คุณก็นิ่งนะคะเขาบอกคุณนิ่งไปแล้วหรือคุณตัดจบเขาไปแล้วหรือง้อยากหรือเปล่าหนึ่งดาบเนี่ย นะคะ The Magician คนเกิดวันพุธคนคนนี้อยากวนกลับมาเขาอยากวางแผนบางอย่างกับคุณ วางวางแผนที่จะคุยวางแผนที่จะเคลียร์นะตรงนี้ได้แต่อึดอัดกดดันบางสิ่งบางอย่างหรือที่ผ่านมาเขาปิดหูปิดตาตัวเองนะคะไม่รู้เห็นคุณทำดีทุกอย่าง เขาบอกเขาเขาก็เหนื่อยเขาเบื่ออะไรหลายสิ่งหลายอย่างที่มันไม่ได้ดั่งใจเขาเขาอยากทำ อยากพูดอยากคุยกับคุณ คนคนนี้เขาอยากเคลียร์พลังงานบางอย่างที่มันเป็นปัญหา นะคะทุกคน คุณอยู่ระหว่างรัก เราสองสามคนไหมเขาอยากเคลียร์ความชัดเจนตัดจบบางอย่างแล้วมาเคลียร์อะไรกับคุณ กองกองสองนะคะ เขาแอบสืบแอบส่องคุณแต่เขาไม่กล้าสู้หน้านะ นะคะเขาก็รอนะรอเวลารอโอกาสรอจังหวะคนคนนี้อยากเคลียร์อะไรบางอย่าง กำลังจะเคลียร์บางอย่าง มีคนนึกถึงการเดินทางมาหาคุณด้วยนะหรือนึกถึงการเดินทางหรือหรืออยากไปต่อ เขาอยากเริ่มต้นใหม่กับคุณค่ะทุกคน <laughs> แต่เขากลัวคุณไม่เอา เขาอยากบอกอะไรคุณนะสุดท้ายละกองสองเนี่ยอยากบอกอะไรคุณ เขาอยากบอกอะไรคุณ ใบนี้อยากออกมาด้วยนะคะ เอ่อเขานึกถึงเรื่องราวเดิมๆเรื่องราวเก่าๆสภาวะที่นิ่งเงียบตอนนี้แม่หมอว่าตามหน้าไพ่นะเขาคิดถึงคุณมาก เขาเขาอยากเคลียร์อะไรบางอย่างแล้วกลับมาเริ่มต้นดีลกับคุณใหม่เคลียร์ให้มันชัดเจนนะคะทุกคนถ้าเป็นภาวะเรื่องสามเศร้า เขาบอกปัญหาวุ่นวายยุ่งเหยิงยุ่งยากคนหมู่มากมาวุ่นวายเรื่องของพวกคุณก็ได้หรือเรานี่แหละค่ะมีปัญหากัน เห็นไหมคะก่อนหน้านี้เป็นคิงถ้วยอันนี้เป็นควีนถ้วย นะคะขาดคุณไปมันก็เหมือนขาดอะไรบางอย่างชีวิตมันเหมือนการว่างเปล่า เขารอนะรอติดต่อรอคุยรอเคลียร์บางคนคุยกับคนทางไกลไหมบางคนคุยกับคนทางออนไลน์ไหม นะคะ เขาบอกว่าตอนนี้ เขาไม่อยากได้อะไรละใครหยิบยื่นอะไรให้เขาก็ไม่เอาหรือที่ผ่านมาคุณดีทุกสิ่งทุกอย่างเขาเขาเองที่ทำเหมือนไม่แคร์คุณเนี่ย นะคะไม่เห็นคุณค่าของคุณ นะคะ ปลายทางเขาอยากไปร่วมเดินทางคุณตอนนี้เขาทุกข์ใจนะคะทุกคน นะคะตอนนี้คุณอาจจะมีกำแพงหรือบล็อกกันไปไหม สองดาบเขาก็ไม่แน่ใจว่าคุณต้องการไหมแต่สิ่งที่เขาเลือกที่ผ่านมาเขาเริ่มไม่แน่ใจแล้วนะคะ แต่ตอนนี้เขาอยากคุยกับคุณนะเขาคนคนนี้แอบสืบแอบส่องนะคะแต่ไม่กล้าสู้หน้าเดอะสตาร์ มีคนอยากกลับมาเริ่มต้นใหม่กับคุณคุณคือความรักความมั่นคงของเขานะ นะคะตรงนี้ นะคะมีคนที่คิดอยากจะกลับมาเริ่มต้นใหม่แต่รอเคลียร์ รอรอเคลียร์อะไรบางสิ่งบางอย่างให้มันเรียบร้อยให้มันชัดเจนนะคะทุกคน นะคะ ขออีกหนึ่งใบ เขาอยากจะ take action นะคะ ตรงนี้ นะ โอเค ขอบคุณมากมายที่กดติดตามและรับชมนะคะทุกคน ถ้าท่านใดทุกข์ใจเสียใจอยู่ แม่หมอก็เป็นกำลังใจให้นะคะ ขอให้คุณผ่านพ้นเรื่องราวที่มีปัญหาเนาะตรงนี้นะคะ สวัสดีค่ะ